ชื่อเดิมจังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน มีที่มาจากการยุบจังหวัดสวรรคโลก มารวมกับจังหวัดสุโขทัยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และเปลี่ยนชื่ออำเภอเมืองสุโขทัยธานี เป็นอำเภอเมืองสุโขทัย ส่วนคำว่า สุโขทัย ในอดีตมาจากคำว่าสุขบวกอุทัย ซึ่งมีความหมายว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข ที่มาของชื่อ ชื่อ สุโขทัย มาจากภาษาบาลีและสันสกฤต คำว่า สุข หมายถึงความสุข คำว่า อุทัย หมายถึงพระอาทิตย์ขึ้น รวมกันจึงแปลว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข หรือการขึ้นแห่งความสุข ชื่อเดิมในอดีต ในช่วงยุคอาณาจักรสุโขทัย เมืองหลวงคือสุโขทัย ต่อมาในช่วงที่สุโขทัยตกเป็นประเทศราชของอยุธยา เมืองหลวงย้ายไปที่สองแคว ปัจจุบันคือพิษณุโลก การก่อตั้งจังหวัดสุโขทัยในปัจจุบัน จังหวัดสุโขทัยในปัจจุบันมีชื่อเดิมว่า จังหวัดสุโขทัยธานี ต่อมากระทรวงมหาดไทยยุบจังหวัดสวรรคโลกให้ขึ้นกับจังหวัดสุโขทัย พร้อมกับเปลี่ยนชื่อ อำเภอเมืองสุโขทัยธานีเป็น อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสวรรคโลกเป็น จังหวัดสุโขทัย ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ